สวัสดีค่ะ พบกับหน่วยที่ สิบเอ็ด เรารักชุมชน เรื่องที่หนึ่ง บ้านเรือนเคียงกันนะคะ เด็กๆจ๋า บ้านใกล้เรือนเคียงก็คือ บ้านที่อยู่ติดกับบ้านของเด็กๆ หรืออยู่บริเวณรอบๆของบ้านเด็กๆนั่นเองค่ะ เพื่อนบ้านของเด็กๆนะคะ ก็อาจจะมีลักษณะนิสัยที่แตกต่างกันออกไปค่ะ อย่างเช่น บางคนก็มีน้ำใจค่ะ รู้จักแบ่งปันสิ่งของนะคะ ซึ่งกันและกัน เล่นด้วยกันนะคะ บางครั้งก็มีสนทนาพูดคุยกันค่ะ หรือบางบ้านอาจทำความเสียงดังนะคะ แต่เด็กๆก็ควรปฏิบัติตนนะคะ ต่อเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อแสดงถึงการอยู่อาศัยอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันค่ะ เช่น ทักทาย พูดคุย ทำกิจกรรมร่วมกัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันกับเพื่อนบ้านนะคะ และสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติต่อเพื่อนบ้านนะคะ อย่างเช่น เราไม่ควรเสียงดัง รบกวนผู้อื่นค่ะ ไม่พูดจาหยาบคายใส่เพื่อนบ้านค่ะ ไม่รักษาความสะอาดเป็นเหตุของเชื้อโรค และส่งกลิ่นเหม็นรบกวนผู้อื่นค่ะ เราก็จะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะเด็กๆ
ต่อไปจะเป็นการบ้านในเล่มร่องรอยและใบงานจะมีทั้งหมดสามแผ่นค่ะ แผ่นที่หนึ่งจะเป็นการบ้านในเล่มร่องรอย เรื่องที่หนึ่งบ้านเรือนเคียงกัน หน้าที่ยี่สิบห้า ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่เจ้าของบ้านกับบ้านแต่ละหลัง โดยสังเกตจากคำและสระที่สัมพันธ์กัน แล้วเขียนตามรอยปะพยัญชนะดอเด็ก และฝึกอ่านพยัญชนะดอเด็กด้วยค่ะ อย่างเช่นนะคะ ดอ อี ดี เด็กๆก็โยงไปหาสระ อี ได้เลยค่ะ ที่สองจะเป็นการบ้านในเล่มร่องรอย เรื่องที่หนึ่งบ้านเรือนเคียงกัน หน้าที่ยี่สิบหก ให้เด็กๆดูภาพในวงกลม แล้วเลือกขีดกากบาททับภาพที่นำมาเติมในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะ อย่างเช่นข้อที่หนึ่งนะคะ เด็กๆเห็นบ้านสีเหลือง แล้วก็เห็นตึกสีเขียว เห็นบ้านสีเหลือง เห็นตึกสีเขียว เห็นบ้านสีเหลือง แล้วต่อไปต่อไปเป็นอะไรคะ เรามาดูกันนะคะ กอไก่ใช่ไหมคะ ต้องเป็นบ้านสีเขียวใช่ไหมคะ ถ้าใช่เด็กๆก็กาลงไปเลยค่ะ ขอไข่ ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ไม่ต้องกานะคะ แผ่นที่สามจะเป็นใบงานเรื่องที่หนึ่งบ้านเรือนเคียงกัน หน้าที่สามสิบสี่ให้เด็กๆเติม บ้านเลขที่ของเพื่อนบ้านเรียงลำดับจาก สี่สิบเอ็ด ถึง ห้าสิบ เป็นตัวเลขอาราบิก ให้ครบถ้วนทุกหลังและระบายสีให้สวยงามไม่ออกนอกกรอบนะคะ ค่ะ การบ้านของเราก็มีทั้งหมด สาม แผ่น เด็กๆสามารถลงมือทำกันได้เลยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ